พูดเกาหลีเก่งมาก นี่เพื่อนใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง เดือนเองนะคะ เร็วไปจริงหรอเมื่อวานเขมได้ลงคลิปสำหรับใครที่ต้องการฟังพูดอ่านเขียนภาษาเกาหลีทั้ง สี่ ทักษะใน หนึ่ง เดือนไปนะคะ และนี่คือคอมเมนต์เสียงตอบรับจากเพื่อนๆที่ถามไปเมื่อวานนะคะ มีเพื่อนที่ต้องการพูดภาษาเกาหลีได้เยอะมากแล้วเขมรู้ว่ามีเวลาน้อยใช่ปะวันนี้มาพิสูจน์ให้ฟังค่ะว่าแผนการเรียนใน ห้า สัปดาห์การเรียนภาษาเกาหลีตั้งแต่ไม่รู้อะไรเลย จนถึงสามารถใช้ภาษาเกาหลีในการสื่อสารเริ่มต้นได้ทำยังไงบ้าง และเพื่อนที่เรียนไปแล้วเนี่ยเขาเรียนไปแล้วเป็นยังไงบ้าง และนี่คือรีวิวและคอมเมนต์จากเพื่อนๆที่ได้เรียนไปแล้วนะคะ นี่คือการแต่งประโยค week แรกๆ และนี่คือการแต่งประโยคใน week ท้ายๆเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะ ที่เห็นอยู่นี้ใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง เดือนเท่านั้นค่ะ อยากบอกครูว่าครูเขมเป็นครูที่สอนสนุกมาก มี trick ในการช่วยจำให้เรียนได้ง่ายขึ้นส่วนตัวแล้วเป็นคนเข้าใจยากแต่พอได้มาเรียนกับครูเขมทำให้ได้ภาษาเกาหลีมากขึ้น ยอมรับเลยค่ะว่าเราถอดใจว่าจะไม่ไปต่อแต่พอเห็นครูเขมบอกในไลฟ์ว่ากำลังจะเปิดคอร์สเรียนคำถามได้ตลอดเวลาทำให้มีไฟในการเรียนเลยค่ะ
ถาม
เพราะว่าทำให้เรารู้สึกว่าครูเขมตอบคำถามที่เราสงสัยอยู่ขอบคุณที่มาเปิดคอร์สเรียนแบบดีๆแบบนี้นะคะยาวไปหน่อยแต่นี่คือความในใจ
เข็ม
สวัสดีค่ะเป็นนักเรียนชั้นหนึ่งจากที่มีพื้นฐานอยู่เล็กน้อยตัดสินใจมาเรียนกับครูเขมใน หนึ่ง เดือนสามารถฟังพูดอ่านเขียนได้คล่องขึ้นครูเขมสอนดีมากๆค่ะไม่เครียดทำให้อยากเรียนมากขึ้นทั้งเอกสารหนังสือละเอียดมากเข้าใจง่ายมากไม่ผิดหวังจริงๆค่ะสองคลาสแรกที่เปิดไปนะคะ
สนุก
เขมจะมีแชทกลุ่มด้วยเนาะแล้วก็จะมีไลฟ์กลุ่มใช่ไหมเราจึงได้เห็นพัฒนาการของเพื่อนๆนะคะว่าใช้ภาษาเกาหลีเป็นยังไงบ้างแล้ว พัฒนาไปถึงไหนแล้ว แต่นักเรียน Korea Speed Up ในรอบนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอยากจะสอบถาม ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีแชทกลุ่มกันนะคะ แต่ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยมีคำถามอะไรสามารถฝากพี่แอดมินมาถึงเขมได้เลยค่ะ ในวันพรุ่งนี้เขมจะเอา detail ทั้งหมดของ Korea Speed Up ฟังพูดอ่านเขียนครบจบใน หนึ่ง เดือนมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยค่ะ บอกเลยว่ารอบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดก่อนไปคอมเมนต์บอกเขมหน่อยค่ะว่าถ้าทุกคนมีเวลา หนึ่ง เดือนในการฝึกพูดภาษาเกาหลีให้ได้ทุกคนพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วคอมเมนต์ว่าพร้อมเลย